มื้อนี้เฮาสองคนจะมาเว้าถึงข่าวของน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับผมที่ได้ลงข่าวไปเมื่อวานนี้
ค่ะ
แล้วก็เกิดประเด็นมีมาถกเถียงกันเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่
อืม ทั้งที่บางคนเข้าไปฟังเข้าใจ
อ่า
แต่บางคนไม่ฟังก็ยังไม่เข้าใจว่า
แมน ไม่เข้าใจ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมข่าวมาแบบนี้ อ่าเป็นหยังคือเฮ็ดโพสต์มาแบบนี้แม่นบ่เออหลายๆคนบ่ทันได้เข้าไปฟังเลยก็มาคอมเมนต์ก่อน
อ่าอ่า บอกแมน คืออ่านแค่หัวข้อไม่ได้ฟังเลยว่าเราพูดถึงอะไรเราเราว่ายังไง
อืม อืม อืม
เราน่ะสองคนน่ะเป็นสื่อเราสนับสนุนน้อง
อืม อืม อ่ะก่อนสิมาบอกอันนี้เอ้า
ค่ะ อ่า อัปเดต
เออ
มาลัยน้องเมื่อคืนเนาะ
ป๊าดมันคือเดี๋ยวมาไล่พวกใหญ่คักเด้อ
ได้มาลัยจากบ้านฮักไง
อืม
ขอบคุณมาลัยกำลังใจเพลง เพลงฮักเนเดอร์จ้า เนี่ย ขอบคุณมาลัยกำลังใจเพลงฮักเนเดอร์จ้า
อืม
ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆบ้านฮักน้องเพลงนะคะ งานแสดงที่ลาน หน้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้าของเมื่อคืนเนาะขอบคุณที่รักและก็เมตตาหนู
อืม
หนูซาบซึ้งใจมากๆค่ะ อ่า แล้วก็ใส่หัวใจพี่ฮักหลายคนมากเลย
อือฮึ
อ่า ที่ให้กำลังใจพี่ฮักพี่กวดเม็ดใสพี่จอยแม่แดง แล้วก็มีคนไม่ออกนามด้วย แล้วก็แม่มนโคราชแม่ดาวเรือง
อืม
แม่แววดาว พี่บิวตี้ แม่วิไลพร พี่ยา พ่อน้องนิดา พี่กวาง พ่ออนุสรณ์พี่นัท
อืม
พี่ณเรน แม่สมนึก แม่น้อยขอนแก่น พี่วัด พี่นงนุช พี่ปียนันท์พี่คุกกี้ พี่วรรณกร พี่นงรัก แล้วก็ขอบคุณชุดโชว์สีชมพูสีฟ้าจากแม่ฮัก ชุดไหนน้อง อ๋อ ชุดนี้บอชุดน้องใส่บออ่ะ
อืม
ขอบคุณ อ่า ชุดเซ็ตน่ารัก ห้า ชุดป้าดได้หอดได้ชุดได้อีหยังเออ
อืม
ขอบคุณกิฟติดผม ขอบคุณเรื่องเครื่องดื่มรางวัลน้ำใจขอบคุณ
อืม อืม
อ่า มาลัยหนึ่งพันแล้วก็ของฝาก ขอบคุณ อ่า ปลาเผาแปดตัวจากพี่ๆในวงคุณอ่ะ อ่า ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากหน้าเวที
อืม
ขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทางไลฟ์สด ขอบคุณพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักที่มาให้กำลังใจหนู ขอบคุณขนมของกินต่างๆ ที่เอามาฝากหนู ขอบคุณพ่อบิ๊กแม่แพรวแม่ยุ้ยที่ให้โอกาสหนูได้เป็นส่วนหนึ่งในแสงทองฟินแลนด์แล้วก็แอนโตเกียวมิวสิกค่ะ
อืม
อ่า แล้วขอบคุณครอบครัวที่คอยผลักดันและเลี้ยงดูหนูมา ขอบคุณครูเตอร์ พี่เอ พี่ต้องที่ดูแลหนูดีมากเลยค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีพี่ๆนักร้องพี่ๆแดนเซอร์
อืม
พี่ๆทีมงานไลฟ์สดพี่ๆทุกคนอ่าทีมงานหน้าเวทีแล้วก็หลังเวทีทุกๆคนขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ เอฟ ซี ที่รักและก็เมตตาหนู เพราะว่าน้องเพลงเนี่ยโอ้โหมีแม่ฮักพ่อฮักแม่แม่เอฟ
อืม แม่น
ซี พี่พี่ เอฟ ซี หลายอ่าจากที่เพลงอ่าของน้องเพลงได้ดังเนาะหอยใจบั้งไฟแสนนี้เนาะ
อืมนี่ แม่นครับ
ก็ทำให้คนรู้จักน้องเพลงมากยิ่งขึ้น
อีหลีครับดุ
เพราะในเพลงนี้
อ่า
อืม
และก็ด้วยน้ำเสียงของน้องที่มีเอกลักษณ์ที่ไพเราะมากๆนะครับมาบวกกับ่พรสวรรค์และกับความน่ารักของน้องอ่า
ด้วยน้ำเสียง ใช่ ใช ใช่
กะเฮ็ดให้เพลงของน้องเพลงแรกเลยก็คือแจ้งเกิดก็ปังมาก
ใช่ ปัง
ยอดวิวก็คือตอนนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่
ยี่สิบแปดล้านสี่แสนสี่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม วิว
อ่าทะยานสู่สามสิบล้าน
ทะยานขึ้นสู่สามสิบล้านนะครับผมโอ้โห
ป๊าด
สุดยอดอีหลีเว้าถึงแหมเนาะ
ใช่
สุดยอดมากๆแล้วก็เก่งมาก
แล้วคือ อ่าพอน้องเพลงดังแล้วแฟนคลับก็เยอะภายในสี่เดือนเองนะ
ๆอืม อืม อื
อืม
ม
คนรู้จักเยอะแล้วก็
แต่แฟนคลับเพิ่นหลายๆ
ทำให้สื่อแฟนคลับหลายทำให้สื่อบางสำนักก็ทำข่าว
อืม
บางคนก็ยังไม่รู้จักเขาก็บางคนเขาก็มาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเรื่อง
อืม อืมอืม อืม
การพูดการเต้นใช่ไหมล่ะ การวางตัวเพราะว่าน้องอายุเด็กไงก็เลยเจอ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าจะดราม่าทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนั่นแหละอ่าแต่ว่า
อืมอืม อืม อืมอืม อืม คนจังสิละคนอคติพี่น้องครับเขาก็สิจับมาดราม่าได้เบิดทุกอย่าง
แต่ว่า แมน
แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าดราม่าเรื่องนั้นเด้บัดนี้พี่น้องครับ
แมน บ่ได้ว่าว่า แมนถ้าบ่เว้า
มันเกิดประเด็นต่อพี่น้องมีคนเข้ามาถกเถียงกันในเรื่องของว่ามื้อวานนี้นะครับผมที่เพลงพิรดาได้ออกมาพูดในคลิปกับพี่แม่แพรวพราวแสงทองเนาะ
อืมประเด็นที่ว่า แมน กับแม่แพรวเนี่ยอืม
แม่แพรวก็ได้ออกมาบอกว่าเพลงพิมรดานี่
อืม
เพิ่นเป็นศิลปินในสังกัดของทางโตเกียวมิวสิกอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ่าแล้วที่นี่
แต่คนสงสัย
แมนเพราะคนสงสัยว่าเพลงพิมรดาก็ไปกับทางแสงทองฟินแลนด์ตลอด
อืม
แล้วกันในในในชื่อเพจก็ชื่อว่าเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์บัดนี้คนกับแฟนคลับที่ยังบ่ฮู้ก็เลยคิดว่า
ใช่ใช่ ในชื่อ ใช่
เอ๊ะน้องเพลงนี่
แมน
สรุปว่าน้องเพลงสังกัดใดจะอยู่แสงทองหรือว่าอยู่กับทางโตเกียวมิวสิกแต่เมื่อวานก็เมื่อวานก็ได้กระจ่างแล้วนะครับ
นั่นแหละ ก็นั่นแหละ
เพราะว่าแม่แพ้วก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า
ไม่เราเดี๋ยวออกมาเว้าอืม
น้องเพลงพิรดาเซ็นสัญญากับทางโตเกียวมิวสิกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นศิลปินของโตเกียวมิวสิกแต่ถ้าจะให้เจ้าภาพอยากจะสนใจ
ใช่
อยากจะให้น้องมาขึ้นกับแสงทองฟินแลนด์เนาะมาขึ้นงานจังสิแหม
แมน
กับสามารถติดต่อหาพ่อบิ๊กได้นะครับพูดกันไปพูดถึงเรื่องราคากันได้เลย
แมน
ไปว่าจ้างกันได้เลยทางพ่อบิ๊กแต่ก็ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ก็ต้องคุยกับพ่อบิ๊กเองแม่แพ้วังซี่อ่า
ใช่ ใช่ อ่า
นี่ล่ะ
นั่นแหละ
บัดที่นี่เกิดอีหยังขึ้นบัดนี้เฮาสองคนกะเมื่อวานก็ได้เว้าถึงเรื่องนี้คือกันอ่าเว้าถึงเรื่องนี้กะ
อ่ะ โดนไงใช่
มีคนเข้ามาคอมเมนต์ก็บอกบอกว่า เอ้า เอ๊ะมาพูดข่าวแบบนี้ทำให้น้องเสียหาย เอาอีหลีในเนื้อข่าวมันบ่ได้มีอีหยังเลยนะ
อันนี้ ใช่ในเนื้อข่าวมันไม่ได้ทำอะไรให้น้องเสียหายอะไรเลย
อืม อืม
เรามีแต่ส่งเสริมน้องเพลงสนับสนุนน้องเพลงค่ะ
อืม
อ่า ต้องฟัง ต้องฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปค่ะ ไม่ใช่แค่อ่านแค่หัวเรื่องหัวเรื่องเราก็เอ่อเราก็ตั้งซอฟต์ๆเราไม่ได้ตั้งอะไรให้น้องเสียหายเลยอ่า
แม่นครับ อืม อืม
ที่เราตั้งไปเพราะว่า อ่า เราอยากให้คนแบบว่าอ่าสนใจในตัวน้องอะไรเราไม่ได้เจตนาให้น้องเสียหายนะเออต้องฟังในคลิปเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืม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  ครับผม อืมเพราะฉะนั้นก็คือก็คือนั่นแหละครับพยายามว่า
อืม
อย่าเลื่อนผ่านบ่แม่นว่าเลื่อนมาเห็นแล้วก็กดคอมเมนต์เลยนะครับผมก็เข้าไปฟังก่อนแล้วก็ดูคำอธิบายบนหัวด้วยก็ได
แมน แมนบอกว่า ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะฟังแค่หัวอืม
้ เขาไม่ได้มีแค่หน้าปกเออไม่ได้มีแค่หน้าปกนะครับ มีคำอธิบายบนหัวคลิป
แมน
แล้วก็มีในคลิปอีกเนาะอืม
ใช่ ในคลิปน่ะ เราก็เอาคลิปแม่แพรวกับน้องเพลงน่ะ ให้คุณฟังแล้วเออ นี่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 คลิปนี่
อืม ครับผม
นี่
เพลงนะคะ
เนี่ยคลิปเนี่ย
คือก็บางคนก็คือลังเลทั้งเจ้าภาพทั้งอ่า
อืม
อืม
กลุ่มปิดของพี่บ้านฟินแลนด์ที่เป็นจะจัดของโตเกียววันที่สามนะคะ ก็คือแบบใดอะไรยังไง
อืม
คือตอนเนี้ยคุณแม่ที่ผ่านมายังบ่ได้เด็กคุยกันเลย เห็นแต่บอกว่ามันจะไลฟ์สดวันที่สามแต่แน่นอนคือยังไงน้องเพลงก็อยู่โตเกียวมิวสิก
ใช
จังได้น้องเพลง่กับปฏิเสธบ่ได้ที่จะบ่ไป ยังไงวันที่สามน้องเพลงก็ต้องไปไลฟ์สดกับโตเกียวมิวสิกแต่เจ้าภาพที่จ้างไว้อยู่บึงกาฬยังไงน้องเพลงก็ต้องไปบึงกาฬเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คืออ่าวันที่สามนะคะเจ้าภาพก็คือมันจะได้เลยว่าน้องอาจจะไปช้าแต่น้องก็ไปเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ เหมือนเดิม ค่ะ
ตัวนี้ก็คือบอกไว้แต่เงื่อนไขในสัญญาต่อไปนี้เราก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นว่าในวงอ่าเจ้าภาพจ้างเนี่ยมีใครบ้าง
อืม
อืม
และก็มีน้องเพลงไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งหลังจากนี้มันก็จะเป็นการส่งคิวเก่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่จะเบิ่งว่าอ่าคิวน้องเพลง
อืม เลยค่ะ
แล้วก็คิวพ่อบิ๊กมีวันไหนบ้างที่จะได้มาขึ้นเวทีแต่
อืม
ต่อไปนี้ก็ต้องเจ้าภาพก็ต้อง
จ้ะ
ขึ้นอยู่กับนายห้างอีกแล้วว่าอ่าถ้าจ้างน้องเพลงเพิ่มเพิ่นจะคิดเท่าไหร่
ไม่หา อืม
นะคะ ตัวนี้เรามันก็เป็นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเพลงน่ะเซ็นสัญญากับอ่าพ่อบิ๊กตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ค่ะ พอบีตั้งแต่แรกอ่า
อืม
ก็ก็แจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับ เอาทำไมจะร้องไห้
คิดหอนไหมแพ้
<laughs> เอาก็รักทั้งสองอ่าก็รักทั้งสองเอฟ
ว ทั้งสอง
ซี บางคนก็รักทั้งสองคนนั่นแหละเขาเขาไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดไปสร้างอย่างกัน
อืม
แต่เราก็ร่วมงานกันได้เหมือนเดิม เพราะว่าสถานะมันก็เป็นพ่อแม่ของลูกเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็ตามที่พี่น้องเห็นได้ซื้อในอย่างนะคะ
อืม
บ่ต้องไป
อืม
อ่าโอเค
ซีเรียสพี่น้องค่ะ
นี่แหละครับบ่ต้องไปซีเรียสเด้อพี่น้องเด้ออ้าว
บ่ต้องไปซีเรียสค่ะอ่า
นี่แหละก็อยากออกมาบอกในเรื่องนี้ว่าการฟังข่าวหรือการเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็เบิ่งให้มันจบอื่มอย่าไปฟังแต่ขึ้นต้นขึ้นหัวเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละเออ ใช น้องเพลงน่ะใช่ แมน น้องเพลงน่ะเซ็นสัญญาเรารู้ตั้งแต่แรกว่าน้องเพลงน่ะเซ็นสัญญากับพ่อบิ๊กสิบปี
อืม อืม
เรารู้ทุกอย่างเรารู้อะไรแล้วก็พูดในคลิปให้มันตรงเราไม่ได้บิดเบือนข่าวอะไรเลยเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืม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 
เออเราก็อยากสนับสนุนน้องอีกคนนึงไม่ใช่ว่าเราจะมาทำให้น้องเสียหายมันไม่มีเลยในเนื้อข่าวเนี่ยเรามีแต่สนับสนุนน้องเพลง
อืม อืม
อ่าอยากให้คนรู้จักบางคนยังไม่รู้จักไงอ่าว่าน้องยังใช้แสงทองฟินแลนด์อยู่
อืม อืม
ในเรื่องของเรื่องน่ะ
แม่นครับแล้วมื้อนี้เพิ่นก็เดินทางไปร่วมงานกับทางแสงทองฟินแลนด์นะครับก็เดินทางไปที่เนี่ยบางปูเนาะเพราะว่ามื้อนี้อยู่ศาลเจ้าบางปูนะครับสมุทรปราการเนาะอืม
เออ อืม อ่า แมน ค่ะ นี่แหละค่ะเอาเป็นว่าเวลาฟังข่าวเนี่ยก็ฟังให้มันจบนะคะพี่น้องบ่แม่นว่าจิกอกอแล้วก็อ่านแต่หัวข้อเนาะอืมอืม
อืม ก็เมื่อยนำคือกันบางเทื่อเออ
เมื่อยนำคือกันเออเราแบบว่าเราสนับสนุนน้องแต่เราโดนเนาะ
เราก็ว่าเอ๊ะก็มานั่ง ก็มานั่ง อ่าก็มานั่งไล่ดูมาสอบถามกันแล้วก็ไม่ได้ว่าจะทำอะไรแรงมากเกินไปจน่ว่าให้คนมาว่ามันไม่มีมีแต่คุณนั่นแหละเข้ามาว่าอืม
เราโดนว่าเออ อืม ใช ไม่มี เออ นั่นแหละอ่ะ
อืมอ่าโอเคครับพี่น้องครับนี่แหละชี้แจงแถลงไขหูหูอันน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกะขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเพลงพิรดานะครับผมมื้อนี้เพิ่นไปขึ้นคอนเสิร์ตกับทางแสงทองฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ
อืมเป็นว่า อืม สำหรับมื้อนี้ค่ะ ค่ะ
อ่าสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ